จักใครเลย
ครับ
อยากจะทราบประวัติพี่ใหญ่
เออมันจะยาวอะดิ
เล่าให้ฟังหน่อย
จริงหรือเปล่า
อ่ะ
อยากรู้อะไรถาม
พี่ใหญ่เกิดวันไหนเนี่ย
อ๋อผมเกิดวันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสงเคยรับราชการสี่สี่อยู่ธรรมศาสตร์
โอ้โหอักษรสอนี่วะเนี่ย
ครับผม
เออ
กว่าจะมีทรัพย์สินชีวิตต้องกระเสือกกระสนไปได้งานทำอยู่สามเสน
งานอะไร
อยู่ปั๊มเอสโซ่
ได้ตังค์เท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
โอ้
ชีวิตมันเซ็งครับเลยออกจากปั๊มเอสโซ่ไปได้งานเสี่ยง
งานที่ไหน
อยู่สวนสัตว์ดุสิต
หน้าที่
ให้อาหารเสือ
โอ้
โอ้โหบอกแล้วว่างานมันเสี่ยงเลยตัดสินใจออกจากสวนสัตว์ดุสิต
เออ เออ
ไปกะว่าจะไปเที่ยวซ่องเยส้ม ไอเราไม่เคยเห็นแสงสี
เนี่ย
ซ่องเยส้มคงมีแต่สาวสวยๆแต่อีสาวสวยมันทำแสบ
เออ มันทำอะไร
มันใช้สารส้ม
โอ้
ไอเราก็ยืนซึมโมโหก็โมโห
เออ
ตัดสินใจยืนเยี่ยวรถสังกะสีข้างซ่องเยส้มเสียงดังสู้สู้สู้ ชีวิตน่าสงสารออกจากซ่องเยส้มมีตังค์อยู่สามสิบ
เออ เอาไปทำอะไร
ซื้อสลากออมสินมาหนึ่งเสี้ยว
ถูกไหม
โอ้โหถูกที่สอง
ได้ตังค์เท่าไหร่
สี่แสน
เอาไปทำอะไร
ซื้อสองซ่อนอยู่บางซ่อน
ขายดีไหม
โอ้ถามต้องใส่ไอ้สัตว์ มึงอยากรู้อะไรนักหนาเนี่ย
เอางี้ประวัติพ่อดีกว่าประวัติพ่อพี่ใหญ่อ่ะเออ
พ่อเหรอเอาพ่อเป็นคุณหลวง
หลวงอะไรเนี่ย
หลวงทิม
นามสกุล
แท่งทอง
เอาอักษรทออีก โอ้โห
เขาเป็นคนสุโขทัย
เออ
มีอาชีพทำไร่ถั่วปีนั้นน้ำท่วมพ่อพ่อไม่ยอมถากถาง
อ่า
พ่อเลยตัดสินใจทิ้งท้องทุ่งทิ้งไร่ถั่วเข้ากรุงเทพ
ไปด้วยรถ
รถทัวร์
ไปลงที่
โรงหนังเฉลิมไทย
พอไปถึง
เขาทุบทิ้ง
โอ้
ชีวิตพ่อน่าสงสารเลยตัดสินใจเดินขึ้นภูเขาทองไปเจอไอ้เท้งไอ้เท้งเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอม
เออ
พ่อไปเจอไอ้เท้งเพื่อนแท้ก็เข้าไปทักทาย
ไอ้เทงมันว่า
ไอ้เท้งมันถากถาง
มันถากทาง
พ่อโมโหไอ้เท้งก็เลยกระโดดถีบ
โดนไหม
พาไปโดนเอาทอมโอ้โหหัวที่มันในกระโถน
เฮ้ย เออ
น้ำหมากที่แดงเถือก
เอาแล้วพ่อเป็นไงทีเนี้ย
โอ้พ่อตัดสินใจเดินท่อมท่อมท่อมลงจากภูเขาทองไปเจอแม่นั่งขายหอยทอด
เออ เออ
เหมือนกามเทพมาสอนมาทิม
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อพาแม่ไปเที่ยว
เออ
พักเดียวเท่านั้นแหละแม่กูโดนพ่อแทง
เอาแล้วแม่เป็นไรไหม
ก็ท้องสิสัตว์ โอ้โหมึงถามอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เอาประวัติแม่พี่ใหญ่ดีกว่า
แม่กูอีกแล้ว
เออแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อหวน
นามสกุล
หิวหำ
เฮ้ยหิวโหยเด้
มึงหามากกูเวียนหัว
เอาแม่ชื่ออะไร
หำเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวก่อน
หวนเด้
หวน
เออนามสกุล
หิวหอย
เอาอักษรหอย
เขาเป็นคนหัวหิน
เออ
แม่มีอาชีพหาหอยวันนั้นหาหอยได้ต้องหกหาบ
เออ เออ
กะเจ้าหอยไปวางบนหิ้งชิบหายหิ้งหัก
เออ เป็นยังไง
หอยร่วงโดนหัว
เอาแล้วแม่เป็นไงเนี่ย
โอ้แม่โมโหหอยกวาดเอาหอยแบกจะไปทิ้งที่เหว
เออ
แม่แบกหอยไปยืนปากเหวยืนเหยียบหิน
เออ
<laughs> หินหัก
เอาเป็นยังไง
หัวแม่กูเลยห้อย
เออ
ว่าถุงลงมาคุมหัวตอนนี้เลยเห็น
เห็นอะไรวะ
เห็นหอยได้เฮีย โอ้โหอยากรู้อะไรไหมเนี่ย